สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของ Post กับเพจกันนะครับ Post กับเพจมีความแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ดีกว่าเนาะ ในส่วนของเพจนะครับเพจที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปก็จะมีหน้าเพจ Home นะครับ About Us นะครับ Contact Us อะไรพวกนี้นะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับเพจคือส่วนที่ข้อมูลไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวนะครับเช่นแบบว่า เป็นชื่อที่อยู่ติดต่อเรา Contact Us อะไรพวกนี้นะครับเป็นข้อมูลที่แบบว่า ใช้ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีการอัปเดตใดๆนะครับแต่ว่าในส่วนของ Post นะครับถ้าในส่วนของ Post เนี่ยคือข้อมูลที่เป็นพวกนี้นะครับที่มีการอัปเดตเรื่อยๆมีรายงานมีกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับที่เราจะโพสต์ใส่เข้าเว็บไปเรื่อยๆตัวนี้จะมีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆเนาะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะโพสต์ขึ้นไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโพสต์กันก่อนนะครับก็คือในส่วนนี้ โอเค วิธีการสร้างโพสต์นะครับตรงนี้ถ้ามันเกะกะก็ปิดไปได้นะครับ นะครับ ไปที่โพสต์นะครับแล้วก็ all post นะครับ เพื่อนๆจะเห็นอยู่ว่าตอนนี้มันมี Hello World อยู่อันเดียวเนาะแล้วตรงนี้ก็จะมีบอกว่าใครเป็นผู้แต่งนะครับใครเป็นเจ้าของโพสต์นี้ อยู่ในหมวดหมู่อะไรนะครับแล้วก็มีการ เผยแพร่แล้วนะครับถ้าสมมุติว่า เรามีการวางแผนที่ดีนะครับก่อนทำเว็บเนี่ยควรจะวางไว้ก่อนว่าจะมีหมวดหมู่ไหนๆบ้างนะครับที่ที่เราจะต้องโพสต์เข้าไปเนาะ เช่น เดี๋ยวผมทำลองทำให้ดูนะครับอย่างแรกเนี่ยไปจัดการในส่วนของหมวดหมู่ก่อนนะครับ Category อันนี้ ก็มาที่ Edit นะครับแล้วก็ เป็นภาษาไทยได้นะครับ ตรง slug เนี่ยแนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ description ได้นะครับรายละเอียดได้ว่า เป็นการอัปเดตข่าวสาร เรื่องของร้าน โอเคอุ้ยของร้านนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วกดอัปเดตไปนะครับ แล้วเราก็สามารถกด back ไปนะครับพอเสร็จแล้วกด back ไปนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเป็นตามที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จแล้วเราก็มาสร้างอีกอันนึงนะครับเป็นกิจกรรม นะครับ อีกหมวดหมู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นพวกโปรโมชั่นเนาะ ผมเขียนถูกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็โปรโมชั่นนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สมมุติว่ามีสักสามหมวดหมู่นะครับอ่ะตรงนี้เขาก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยมีโพสต์ที่เกี่ยวข้องอยู่กี่รายการนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาสร้างนะครับเป็น add new ก็ได้นะครับ เราไปดูก่อน all post นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะบอกนะครับ เวลาเมาส์ไปวางเนี่ยก็สามารถ edit หรือ quick edit ได้นะครับ หรือว่าจะลบนะครับ แล้วก็หรือว่าจะ view ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็มาสร้างนะครับ ก็ add new ไปนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเนาะ เราก็จะได้เห็นนะครับว่ามันจะไปขึ้นตรงไหน P O S T ครับ คอนเทนต์ตรงนี้ใส่อะไรดีนะ เดี๋ยวเราเอาคอนเทนต์ตัวอย่างมาใส่นะครับ เว็บนี้นะครับ Lipsum นะครับ ก็ Copy ตัวอย่างเป็นตัวอย่างคอนเทนต์นะครับ มาใส่ได้ เวลาที่แบบว่าไม่มีข้อความนะครับ ว่าจะใส่อะไรนะครับ ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับในส่วนของตัว Editor นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าสังเกตว่าจะมีตัวหนาติดมาด้วยเนาะเดี๋ยวเราลองลบอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ Paste as Text นะครับ แล้วก็ลองวางดูนะครับ ตัวหนาจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเคลียร์ค่า text ต่างๆนะครับ เคลียร์ค่า text ค่าลิงก์ต่างๆนะครับ ออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ลองกดตัวนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าแถวที่สองนี่ก็จะยุบหายเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานเหมือน Word นะครับ ต้องการตรงไหนนะครับ สามารถทำตัวหนาตัวเอนตัวบางได้นะครับ ก็ตัวหนานะครับ ขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น text color นะครับ สีอะไรสีแดงนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการแต่งฟอนต์ทั่วๆไปนะครับ ที่เราสามารถทำได้ ใส่ภาพใส่อะไรก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วเขาก็จะมาให้กำหนดหมวดหมู่ครับว่าอันนี้มันจะเป็นหมวดหมู่ไหนนะครับ เช่นเรากำหนดว่าเป็นข่าวสารก็แล้วกันนะครับ แท็กก็เป็นข่าวสารทางร้านนะครับ Feature Image นะครับ Feature Image ก็คือภาพที่จะมาแสดงในส่วนของหน้าแรกนะครับ หรือว่าภาพแทน เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ ในนี้ยังไม่มีภาพเลยนะครับ ก็ลองอัปโหลดดูนะครับ เดี๋ยวลองเลือกภาพดูดีกว่าว่าเอาภาพอะไรมาใส่ดีนะครับ เอันนี้ภาพอะไรนะ อ๋อ เป็นภาพทองนะครับ เอานี้ละกัน โอเค ง่ายดีนะครับ เอาอะไรมาใส่ก็ได้ <laughs> ในส่วนของ เอส อี โอ นะครับ เช่นเราเขียนเรื่องนาฬิกา เราเขียนเรื่องกระเป๋า เครื่องสำอางอะไรเงี้ยนะครับ ที่จริงชื่อภาพนี้ก็ควรเปลี่ยนให้เป็นตาม keyword หลักของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย title ก็ตั้งหน่อยนะครับ เช่น นะครับ title แบบนี้นะครับ แคปชั่นขึ้นแบบไหนนะครับ alternate text นะครับ ตัวนี้ก็มีผลกับตัว เอส อี โอ ก็แนะนำให้ใส่นะครับ แล้วก็ตัว description นะครับ เราก็พิมพ์ใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าควรจะใส่เพิ่มเติมหน่อย เช่น ทองคำเปลวคุณภาพดีนะครับ พร้อมส่งขนาดอะไรเงี้ยนะครับ สี่ คูณ สี่ นิ้ว อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าไซส์มันเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ set feature image ได้เลยนะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็น feature image แบบนี้ให้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราลองกด publish ดูนะครับ พอใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถ view post ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบไหน ไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ refresh ดูนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีโพสต์หนึ่งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือชื่อของเราเลยเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยครับ เป็น Feature Image นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองสร้างมาอีกสักสองอันนะครับ ก็ add new ไปนะครับ ที่ต้องการทำให้ดูนะครับ เพราะว่าเเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับ ว่าโพสต์กับเพจมันแตกต่างกันยังไง เอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับโอเค ครับ ก็เป็นข่าวสารไปก็ได้นะครับ เป็นแท็กตรงนี้ก็ควรใส่เป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรานะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเนาะ ผมก็เลยใส่ไปก่อนนะครับ อ่า feature image อ่า เดี๋ยวผมเลือกรูปอื่นนะครับ อันนี้ดีกว่าเนาะตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ก็อยากจะแนะนำนิดนึงก็คือว่าชื่อไฟล์นะครับควรจะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ส่วนคำแนะนำพวกนี้เป็นภาษาไทยได้นะครับไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าชื่อไฟล์นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์เนี่ยควรเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าในกรณีถ้าสมมุติว่าเกิดวันหนึ่งเราจะย้าย host ไปที่อื่นนะครับ backup เสร็จแล้วย้ายไปที่อื่นเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยภาพมันไม่ตามไปนะครับแล้วก็เกิดปัญหาว่าต้อง Copy ออกมาเอาภาพไปใส่อีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็จะวุ่นวายนิดนึงแต่ก็ทำได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรตัว alternate text ก็ อันนี้เป็นตรานะครับ ตราสินค้า โอเคนะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ set feature image ไปนะครับ เสร็จแล้วก็กด publish ไปนะครับ โอเคเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูหน้าหลักกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตัว wordpress เองเนี่ยนะครับเขาจะทำเขาจะแสดงถ้าเป็นมาตรฐานปกติของเขาเลยเนี่ยเขาก็จะดึงโพสต์ที่มาใหม่เนี่ยอยู่ข้างบนก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะไล่ลงไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ อ่ะก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือคือเก่าสุดเนาะอันนี้ก็เพิ่งทำอันนี้ก็ของใหม่นะครับ สำหรับ wordpress แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเป็นเว็บที่แบบอัพบล็อกของตัวเองอย่างเดียวอย่างเดียวเดียวเนี่ยนะครับก็ทำแค่นี้ก็โอเคแล้ว <laughs> แต่ว่าตรงนี้จะมี recent post ด้วยนะครับเห็นไหมเขาจะเรียงมาให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยบางทีเราต้องการแบบว่าอยากได้ อยากได้ไอ้ตัว Hello World เนี่ยอยู่อันแรกตลอดเลยไม่ต้องการให้มันเลื่อนตามลงไปด้วยทำยังไงนะครับสำหรับโพสต์ทำได้แบบนี้นะครับ ก็ให้เรามาที่ตัว dashboard นะครับแล้วก็ไปที่ all post นะครับ เลือกตัว Hello World นะครับแล้วก็คลิกตรง Quick Edit นะครับเขาจะมีการแก้ไขแบบง่ายๆมาให้นะครับตรงนี้แล้วเราก็เลือกไปที่ make this post sticky นะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วกด publish นะครับ อ๋อแล้วเราก็มาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะมีตัวปักหมุดมาให้เนาะแล้วก็มามาก็จะอยู่อันแรกตลอดนะครับอันนี้ก็ใช้ในกรณีที่แบบว่า แจ้งประกาศอะไรพวกนี้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับตามหลักจริงๆคือถ้ามีการประกาศแจ้งอะไรขึ้นมาเนี่ยอยากให้แบบว่าทำเป็นซีรีส์ไว้ครับก็คือมันก็เป็นของมันอยู่แล้วก็คือว่าโพสต์มาใหม่อยู่ข้างบนมาใหม่อยู่ข้างบนอย่างเงี้ยครับคนเขาก็จะดูแล้วก็ไปดูประวัติได้นะครับ โอเคอันนี้ก็คือเราจะทำ post sticky ก็อยู่แบบนี้ได้นะครับแต่ตัวตัวนี้สังเกตว่าไม่มีภาพนะครับ ถ้าเราเข้าไปดู เขาจะไม่มี Feature Image เห็นไหมครับ ไม่มีแท็กด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไม่ได้แก้ไขอะไรเนาะ ไปที่ All Post ได้เลยนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ จะมี sticky ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะบอกว่ามันคือโพสต์แรกนะครับ ก็เวลาถ้าเราโพสต์ขึ้นมาใหม่นะครับ เขาก็จะไปอยู่ข้างใต้โพสต์นี้นะครับ โอเค ในส่วนของโพสต์นะครับ ก็ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับอ้อในส่วนของการใส่ภาพนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ภาพให้ดูเนาะ กด edit ไปนะครับ เช่นเราจะใส่ภาพนะครับในในในตัวโพสต์เองเลยนะครับ สำหรับวิธีใส่ภาพนะครับ ก็เเดี๋ยวเอาข้อความมาใส่ก่อนเนาะ สมมุติว่าเราจะใส่ภาพตรงนี้ นะครับ ก็เอา cursor ไปวางนะครับ แล้วก็ add media แล้วก็เลือกไฟล์ อัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ อันไหนดี อันนี้แล้วกันเนาะ นี่ทำให้ดูเร็วๆนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยปกติแล้วต้องเปลี่ยนเนาะ เหมือนสองอันที่ผมใส่มาให้ดูนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ เป็นร้านของตัวเองก็ควรเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ insert to post นะครับ บางทีนะครับไซส์ที่เอาเข้ามานะครับ มันจะใหญ่มากนะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้นะครับ โดยการลากเอาแบบนี้ มาไหม อ้าว ไม่เปลี่ยนให้นะครับ ไม่เปลี่ยนให้ทำไงนะครับ ไม่เปลี่ยนให้ทำแบบนี้นะครับ ก็ไปที่ edit นี่แล้วก็เลือกเป็น thumbnail นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้มันสามารถจัดซ้ายได้นะครับ ตอนนี้มันจัดกลางอยู่นะครับ ก็คือตัวหนังสืออยู่ข้างบนข้างล่างนะครับ ถ้าจัดซ้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนจัดหน้าหนังสือปกติใน Word ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถใส่เป็นลิงก์ได้นะครับ ก็กดตรงนี้ใส่ลิงก์ได้นะครับ โอเค เราก็กดอัปเดตดูนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูหน้าหลักกันนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็มันจะได้ครบนะครับ ในส่วนของตัว Editor นะครับ นี่ตัว Editor เห็นไหมครับ ก็คล้ายๆกับของที่เราทำอยู่ข้างหลังเลยเห็นไหมครับ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้ใส่ภาพได้แล้วนะครับ อะไรได้แล้วเนาะ แล้วเราก็ จะมาดูในส่วนส่วนของ ส่วนของ โพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของเพจต่อไปนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมแยกเป็นอีกคลิปนึงดีกว่าเนาะ จะได้จะได้อันนี้ก็โพสต์ไปเลยเพจก็เพจไปเลยนะครับ จะได้ ไม่งงแล้วก็ไม่ง่วงมากด้วย พักพักพักไปกินข้าวก่อนนะครับ ไปกินน้ำกินขนมกินกาแฟก่อนนะครับ แล้วก็มาดูต่อนะครับ อ่ะอันนี้ก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจก็คือแบบนี้ พวก about พวก home พวกนี้นะครับ นี่พวก Home พวก About พวกนี้นะครับ พวก Shop Contact อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพจเนี่ยเดี๋ยวจะมีใส่พวกวิดีโอแผนที่อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดอัปเดตนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของเพจคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ